หลังจากที่เราแช่ไข่นะฮะเราก็จะเอามาต้มนะฮะก็ตอนนี้ก็ต้มแล้วนะก็รอสักพักหนึ่งรอมันเดือดก่อน แล้วก็เอาไข่ใส่เข้าไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ประมาณ สองอาทิตย์ กว่าๆแล้วประมาณผ่านมา สองสาม วันแล้วนะฮะโอเคไป ก็ถ้าดูดีๆนะฮะเศษไข่พวก เศษ ไอ้ เกลืออะไรหายไปหมดเลยนะครับผมโอเค รอสักครู่เอาไข่ใส่นะครับผมไป
สอง สาม สี่ ห้าโอเค อืม เยี่ยมฮะ
เริ่มสุกแล้วผมเดี๋ยวปิดไฟก่อนละกัน อ่า นี่งั้นก็รอสักพักเดี๋ยวนะครับผมน้ำเย็น เอาไม่ใช่น้ำเย็นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปอกกัน ไป ตามนี้เลยครับผม โอเค ขอบคุณครับ